สวัสดีครับทุกคน ดวงตาซ้ายของโซโรความลับที่ถูกซ่อนไว้มานานแสนนาน มันคืออะไรกันแน่ พลังที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังดวงตานั้น จะช่วยให้โซโรโค่นมิฮอคได้จริงหรือ แล้วถ้าวันหนึ่งดวงตานั้นถูกเปิดออก ความแข็งแกร่งของโซโรจะไปถึงระดับไหน มาคลายปริศนานี้ไปพร้อมกันในคลิปนี้เลย และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ เพื่อให้เราสร้างสรรค์คอนเทนต์สนุกๆแบบนี้ต่อไป ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ ในมหากาพย์สุดท้ายของวันพีซ เมื่อเรื่องราวเข้าสู่บทเอลบาฟ กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางกำลังมุ่งสู่เป้าหมายสูงสุด นั่นคือการทำให้ลูฟี่เป็นราชาโจรสลัด สมาชิกแต่ละคนก็มีความฝันของตนเอง ซันจิฝันถึงออนบลู นามิมุ่งหวังจะเขียนแผนที่โลก โรบินตามหาประวัติศาสตร์ที่แท้จริง อุซปต้องการเป็นนักรบผู้กล้าแห่งท้องทะเล และโซโรฝันที่จะเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก การจะบรรลุความฝันนี้ โซโรจะต้องโค่นดรากูลมิฮอคผู้ที่ครองตำแหน่งนักดาบอันดับหนึ่ง โซโรเคยดวลกับมิฮอคมาแล้วครั้งหนึ่ง และสัมผัสถึงพลังที่เหนือกว่า ทำให้รู้ว่าเขายังต้องฝึกฝนอย่างหนัก นับตั้งแต่การข้ามช่วงเวลาสองปี โซโรได้พัฒนาความสามารถขึ้นอย่างมาก และดูเหมือนเขาใกล้จะต่อกรกับมิฮอคได้แล้ว อย่างไรก็ตาม โซโรอาจต้องการแรงผลักดันขั้นสุดท้ายเพื่อเอาชนะ ซึ่งหลายคนเชื่อว่าสิ่งนั้นซ่อนอยู่ในดวงตาซ้ายที่ปิดสนิท ตั้งแต่หลังการฝึกกับมิฮอค ดวงตานี้อาจกุมความลับหรือพลังพิเศษ ที่ช่วยให้โซโรปลดล็อกศักยภาพสูงสุด เพื่อทำให้เขาก้าวขึ้นเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในที่สุด ระดับปัจจุบันของโซโรและความแตกต่างด้านพลังเมื่อเทียบกับมิฮอค ปัจจุบันโซโรถือได้ว่าแข็งแกร่งกว่ามือขวาของจักรพรรดิโจรสลัดหลายคนอย่างไม่ต้องสงสัย ในศึกวานก เขาได้แสดงศักยภาพที่โดดเด่นและเพิ่มพลังหลายครั้ง การเพิ่มพลังครั้งสำคัญในบทนี้คือ การครอบครองดาบเอ็นมักซึ่งเขาฝึกฝนการใช้งานพื้นฐานเพียงสัปดาห์เดียว แม้ช่วงต้นสงครามที่โอนิงาชิมะ โซโรจะยังควบคุมเอ็นมาได้ไม่สมบูรณ์ แต่เขาก็ใช้งานมันได้อย่างมีประสิทธิภาพจนสร้างความเสียหายให้ศัตรูอย่างต่อเนื่อง การต่อสู้กับคิงคือจุดเปลี่ยนสำคัญ โซโรสามารถปลดล็อกพลังที่แท้จริงของเอ็นมาได้สำเร็จ และกระตุ้นฮาคิราชันที่ซ่อนอยู่ในตัว ทำให้เขาสามารถควบคุมฮาคิขั้นสูงนี้ และแผ่พลังผ่านดาบได้ แม้การใช้งานในตอนนั้นจะจำกัดเวลา แต่ก็เพียงพอในการโค่นคิงได้อย่างรวดเร็ว และยังประหยัดพลังไว้สำหรับศึกครั้งต่อไปได้อีกด้วย หลังศึกวานก ความสามารถของโซโรมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ด้วยนิสัยที่ขยันฝึกฝนและไม่ยอมแพ้ เขาย่อมเรียนรู้ที่จะควบคุมเอ็นมาได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ในตอนเกาะเอ็กเฮด โซโรปะมือกับศัตรูอย่างนุจิ และแสดงให้เห็นถึงความได้เปรียบอย่างชัดเจน แม้การต่อสู้นั้นจะจบลงอย่างรวดเร็วแต่ก็สะท้อนว่าโซโรแข็งแกร่งขึ้นอย่างมหาศาล ณ จุดนี้โซโรกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในวันพีซหลังจากเอาชนะคิงได้แล้วศัตรูที่เหนือกว่าเขายังคงเหลือเพียงพลเรือเอกแห่งกองทัพเรือจักรพรรดิโจรสลัดและบุคคลระดับสูงอย่างเบนเบกแมนเรลลี่และโลกิซึ่งหมายความว่าโซโรยังต้องพัฒนาฝีมืออีกขั้นเพื่อจะก้าวขึ้นไปเผชิญหน้ากับคู่แข่งอย่างมิฮอค แม้โซโรจะปลุกพลังฮาคิราชันและมีฝีมือดาบที่เฉียบคมแต่เขายังไม่เทียบเท่ามิฮอคได้เต็มที่การพัฒนาขั้นสุดท้ายที่โซโรต้องการอาจซ่อนอยู่ในดวงตาซ้ายที่ยังปิดสนิทนี่อาจเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพสูงสุดทำให้โซโรก้าวขึ้นเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกตามที่เขาฝันไว้ ทำไมดวงตาซ้ายของโซโรจะเป็นกุญแจสำคัญในการเอาชนะมิฮอคตั้งแต่การข้ามเวลาฝึกฝนปริศนาเกี่ยวกับดวงตาซ้ายของโซโรเป็นสิ่งที่ลึกลับและดึงดูดความสนใจของแฟนๆอย่างมากสิ่งที่แปลกที่สุดคืออาจารย์โอดะไม่เคยอธิบายถึงอาการบาดเจ็บของโซโรซึ่งผิดปกติสำหรับผู้เขียนที่ใส่ใจในรายละเอียดเสมอนี่บ่งบอกได้ว่าเรื่องดวงตาซ้ายอาจมีความลับที่ซ่อนอยู่มากกว่าที่เห็น ที่น่าสนใจคืออาจารย์โอดะได้วางแผนให้โซโรปิดตาซ้ายไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของวันพีซโดยอาจารย์โอดะเคยบอกกับอาจารย์ของเขาโนบุฮิโรวาสกิว่าโซโรจะต้องปิดตาข้างหนึ่งเมื่ออาจารย์วาสกิถามเรื่องนี้อีกครั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อาจารย์โอดะปฏิเสธที่จะให้คำตอบยิ่งทำให้เรื่องนี้น่าสงสัยมากขึ้น ในปัจจุบันโซโรต้องการการควบคุมฮาคิราชันให้ดียิ่งขึ้นเพราะเขาไม่สามารถใช้ได้เป็นเวลานานหลังจากใช้ไปไม่นานร่างกายของเขาจะหมดพลังและเสี่ยงตายซึ่งโซโรได้ยืนยันไว้ในศึกวานกนั่นหมายความว่าเขาต้องพัฒนาความแข็งแกร่งและการปลดปล่อยฮาคิให้มีประสิทธิภาพขึ้น นอกจากนี้โซโรยังต้องการพลังที่จะทำให้เขาแข็งแกร่งในระดับจักรพรรดิโจรสลัดเพื่อเอาชนะมิฮอค ดวงตาซ้ายของเขาอาจมีบทบาทสำคัญในจุดนี้หลายคนเชื่อว่าดวงตาซ้ายเกี่ยวข้องกับพลังลึกลับที่โซโรเคยแสดงเช่นท่าอาชูราดังนั้นพลังจากดวงตาซ้ายอาจเป็นกุญแจที่ทำให้โซโรก้าวข้ามขีดจำกัดและเข้าใกล้การเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกตามความฝัน พลังขั้นสุดท้ายของโซโรอาจเพียงพอที่จะเอาชนะมิฮอคได้มีความเป็นไปได้สูงว่าพลังขั้นสุดท้ายของโซโรจะถูกปลดล็อกเมื่อเขาเปิดตาซ้ายซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในการต่อสู้ตัดสินกับดรากูลมิฮอคการเปิดตาซ้ายอาจทำให้โซโรปลดปล่อยพลังปีศาจที่แท้จริงออกมาซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่เคยแสดงให้เห็นในอดีต ในศึก เอ เอส Lobby มีคนสัมผัสได้ถึงออร่าปีศาจของโซโรแม้แต่คาคุยังเห็นพลังปีศาจที่แผ่ออกมาจากเจตจำนงของเขาท่าไม้ตายอาชูราเป็นการแสดงออกถึงเจตจำนงปีศาจของโซโรซึ่งเขาใช้ในการต่อสู้หลายครั้งล่าสุดคือการปะทะกับไคโด สำหรับวันพีซสามารถอ่านได้อย่างเป็นทางการผ่านวิสมีเดียโดยแฟนๆสามารถอ่านได้ฟรีบนแอปโชเนนจัมและมังงะพลัสโดยตอนต่อไปของวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สามสิบสี่ มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เพื่อนๆคิดยังไงกับปริศนาดวงตาซ้ายของโซโร ความลับที่อาจปลดปล่อยพลังขั้นสุดท้ายเพื่อโค่นมิฮอว์คมาร่วมพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ